ปราปต์ปฎลสุดทน เคลื่อนไหวล่าสุดสะเทือนวงการข้าราชการ ท้าชน DSI สังคมต่างจับตามองและให้ความสนใจไม่น้อย หลังมีรายงานว่านักแสดงหนุ่มปราปต์ปฎลนั้นเตรียมออกมาแฉข้อมูลลับตบทรัพย์กับหน่วยงาน DSI ซึ่งทางเพจ Facebook MCOT News ได้ระบุว่าด่วนปราปต์ปฎลนัดชน DSI แฉข้อมูลลับตบทรัพย์ค่าความยุติธรรม ปราปต์ปฎลท้าชน DSI ลั่นเตรียมแฉข้อมูลลับขบวนการตบทรัพย์ใครอยู่เบื้องหลังเรียกเก็บเงินค่าความยุติธรรมเมื่อไม่จ่ายก็ต้องกลายเป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินที่สำนักงาน DSI ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ อังคารที่ 7 มีนาคม 2566 โดยเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ล่าสุดปราปต์ปฎลนั้นได้เคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ส่วนตัว และระบุข้อความว่า ฝากไว้ให้คิดคนสีเทาสีดำเกี่ยวข้องยุ่งเกี่ยวมีส่วนร่วมได้ประโยชน์ใดๆจากการกระทำความผิดมักจะอยู่นิ่งๆปล่อยให้เรื่องเงียบและหาทางเคลียร์ด้วยอำนาจและเงินตราเพราะถ้าทำให้เรื่องตนเองเป็นกระแสจับตามองยิ่งจะถูกขุดค้นจนเจอเรื่องราวเลวๆอีกนับไม่ถ้วนที่นิ่งเงียบไม่ใช่เพราะยอมรับว่าทำผิดแต่เมื่อหลีกเลี่ยงการปะทะไม่ได้ก็ต้องไปให้สุดให้มันรู้ไปว่าบ้านเมืองเราจะอยู่ภายใต้อุ้งตีนของข้าราชการและนักการเมืองเลวๆสำหรับปราปต์ปฎลนั้นนะคะถูกกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI กล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี forex3d เมื่อปลายปี 2565 ที่ผ่านมาซึ่งเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนั้นคงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ